พุดแล้ว สอง
นี่เห็นบ่หมูก็ยังดีดีอยู่นี่
น้ำจิ้มเพิ่นนัวดี จั่งใด
สุดยอดค่ะ
มากินอาหารอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้ว ยมคือดกคักพี่น้อง ยมไหม
กุ้งตัวใหญ่ดี จังขายน้ำเพิ่น จักละ
นำกันเบิดแล้วซุมโทรก็ได้
<laughs> เบิดส่ำนี้บ่พี่
ซุมที่รับโทรศัพท์นำกันน่ะนะ
มากินหมูกระทะพี่น้อง
เต่ามัน
มาเด้อ มาเด้อ กินหมูกระทะเด้อ
ค่ะน้ำซุปต้องอุ่นตลอดค่ะมัน
เพิ่นต้องเฮ็ดมาไว้เด้อ
สั่นมันสิทันแขกบ่
มันสิโอ แต่ละหมูสามชั้นเฮาเด้พี่
เฮ้ยบ่ทันแขกเด้
หมูสามชั้นเฮาแต่ละพี่
จับอยู่ละใต้พุ่น
โอ้นี่เด้
เอาไว้ใต้โพด แทนที่สิถ้าเอารุ่นหมู่เฮาก็ได้ คนละก้อน
เอ้าอันนี้ก้อนอันนี้ จะ คือตะลวยตะลวยอยู่แท้
ไปเลยจ้ะ
เอ้า แซ่บแล้ว
คือเสิร์ฟน้ำจิ้มดีแท้
เปลี่ยนน้ำ
น้ำจิ้มนี่เพิ่นเพิ่นเอามาให้บ่
โอ้นั่นพร้อม
พวกนี้พันใดบ่
หือ นี่เด้ของยายดาว
อันของยายน้อย นี่แหมเอาอันมาอันหนึงแม่ตุน
นี่ของยายดาว
บ่ได้ย่างหันเขาจังไง
อืม
มันบ่เห็นดอก
ไปเอาน้ำจิ้มก็ใส่ผักบ่
แม่น เอามาโลดจำเฮียนเฮา
จับบ่ถูกเนาะ
จำเฮียนเฮา
บ่อันนั้นเราไปสั่งหน่อยหน่อย อ่ะ
ไม่ก็เหยียบเกียร์แล้ว
จัด จัดเลยค่ะ เอ้าเฮียเหรอมา
เดี๋ยวตอน
ปิ้งกันทามีผู้อยากปิ้ง มีแบบบาร์บีคิวนำเด้อนี่ ลองเบิ่งเที่ยมันอร่อย
พวกนี้บ่มีปลาหมึกเด้อคีบแล้ว
จ้าคีบเอานำกันนี่ล่ะ
ถ้วยนั้นบ่มีเด้ ไปทางคุณแน่แก้วน้ำ
เอ้าแก้วน้ำไปบ่นี่ เอ้าอันนี้ข่อยอยู่ไส
อิหยัง
ตะเกียบข่อย
นี่เดี๋ยวนึงที่ยัง
ของไอ้ดาวคน
นี่เด้
เอ้ยนั่งดาว
เดี๋ยวจะโดนๆผมได้
ภาษา
มันเดือดไปแล้วนะตุน
บ่จ้า
เดี๋ยวข้าวใส่ เดี๋ยวมันจะคาว
เอาเขาเจ้าบ่มีวุ้นเส้นหั่น
นี่เด้อ เฮาบ่เอานั่นเด้
อยู่นี่เดี๋ยวตุน
เส้นนี้ เส้นใหญ่ๆก็
พี่
ไปเอาแหม
มีตัว เส้นใหญ่ๆ
ไปเอาโลดที่เราชอบ
เอาได้ เพราะว่าอันนี้ฟรีเด่นผักฟรี
ไปเอานี่มองนี่
จ้ะ
ถามเบิ่งถามเบิ่ง
บ่ได้สั่ง
ผักฟรี คันเราเอาอยู่บุญเราจังได้สั่ง
จ้า
อันนี้ฟรี
เอาหัวบัวมันจังได้สั่ง
จ้ะ
เอานี่
ไปอยู่บ่โลด
เอานี่ไปยุบเอาก็ได้
เอาวุ้นเส้นนำเนาะ
เอามาโหลดจ้ะเอามาเพื่อเพิ่นโหลด
มา
ยังไม่อีกตัวน้อยเจ้ายังไม่อีก
เที่ยงอีหลีบ่
บ่บ่เที่ยงยังมาโหลด จีบข่อยสองเตาเก็บไปได้
มันคือผักหมกเห็ดแต่
เก็บ
เฮ็ดจังซี่ก็ได้เอียงมันใส่กันกันจังซี่ก็ได้
เออเอาเจ้ายับไปยังยังมาโหลดเจ้า
เอียงใส่เอียงหน้าใส่
เอาใส่ให้เล่าเนี่ย
เอาหยังใส่ เดี๋ยวเปล่าเอาใจมันร้อนมันสิมี
อันนี้ไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไร อันนี้ใส่ได้จ้ะ เพราะว่ามันไม่คาว ส่วนอันนั้นจังใส่บ่ได้ โอ้ใส่ได้อยู่จ้ะ
มันตอนใหญ่เนาะเห็ด
นั่นแหละ
เออผักอันเนี้ยมาใส่ถูกต้องเลย ใส่ขึ้นฉ่ายมันกินมันจะได้หอม
ใส่มันหอมๆค่ะ
โอ้เห็ดจะมาตอนใหญ่แต่พี่น้องจังได้จังสิยำได้
ยังว่าตัวทำขางัวพุ่นเด้น่ะ
อุ้ยมันนุ่มตัวพี่
นั่นล่ะ เอากันข่อยสิว่าแซ่บบ่ยำกอดกอดอีหลีเด้หั่น
เหยียบรอยเหี้ยเขาเทลง
มันบ่เหนียว
คือขางัว
ไปเอาไม้
มันบ่เหนียวบ่หน่อยบ่
บ่จ้า คือขางัว
อยากกินน้ำ
มันสิแซ่บบ่เฮ็ด
เอาหยัง
ใหญ่มันจอยเด้อ
สาม สามสิบกีบจ้อยเบิดล่ะ
เดือดปุบปุบแล้ว พอ
หม้อทางนั้นบ่เดือดบ่
เดือดคือกันจ้ะ
เดี๋ยวมันก็จะค่อยเดือดดอก
เป็นไดแซ่บบ่
มันย่านผักมันย่านผักจ้อย
แซ่บค่ะแซ่บ
สมมากินไก่บ่มาจากละเอียดพุ่นพี่น้องมากินที่ทาง
อ๋อ
ยโส
เอาเท่าผักจ้อยเอาไป
มันก็แซ่บเนาะ
ร้านเก่าร้านประจำ
แซ่บที่สุดเลย
แซ่บที่สุดเลยว่าซั่น ทางยโสพี่น้อง
เพิ่นเฮ็ดแซ่บ
ตอนดิบนี่แซ่บ
โดยเฉพาะน้ำจิ้มเนาะ
ปลาทู
น้ำ
จ้ะถูกกับที่ว่านี่
น้ำจิ้มเพิ่น
สุดยอดเลย กับที่ยังไม่ได้ กินข้าว
น้ำจิ้ม
เช้า
ข้าวเช้าบ่นี่ จ้ะ ปาดโธ่
บ่แม่นเขา
ข้าวเช้าพี่น้อง
กินไว้กินกับอัน
เจ้าเที่ยงเลย
เลือดบักหุ่งนี่
เช้ากับเที่ยงใส่กัน
เที่ยงบ่เที่ยงก็สิแห้งหน่อย
กะหล่ำกรอบดีกว่า
บ่ บ่บ่ค่อยชอบปานใดผัก
กรอบดีเนาะ
กินกะหล่ำนี่มันแซ่บดี
เดี๋ยวนี้ช่วงนี้ผักกันราคาถูก ผักราคาถูกถูกพี่น้อง อันนี้เตาที่หนึ่ง มาทางนี้ อันนี้เตาที่สองก็เดือดแล้วคือกันพี่น้อง
จ้าเดือดแล้ว
เอาซีมกันนะตุน
ชิมหยังบ่ทันสุกจังแนว
เออ คือเดือดแล้วอ่ะทางนี้คือได้กินแล้วนี่
ซิมผัก ซิมผัก
ซีมผัก
นี่เห็นบ่หมูก็ยังดีๆอยู่เห็นบ่
เป็นไง สุดเนาะ
จ้า
แซ่บน้ำน้ำจิ้มเนาะ
จ้า
น้ำจิ้มแซ่บ เพิ่นเพิ่นมักผักสิเน้นผัก
น้ำจิ้มบ่แซ่บ
กินผักสุขภาพดี
นะคะ อ่าหมูก็ใกล้จะได้กินแล้วล่ะ
บ่เดือด
ใกล้แล้วจ้า หมูก็ใกล้แล้ว
อ่ะทางนี้คือบ่มีหมูใส่คือบ่มีหมูย่าง
นี่เด้หมู
ไม่หมูย่างแหมคือบ่ใส่
เพิ่นบ่ย่าง
บ่ โอ้เพิ่นแขวบ่ดี
เดี๋ยวค่อยกินไปที่เรากินหลัง
เพิ่นว่า เพิ่นว่าคันมานี่เพิ่นสิกินแต่อาหารทะเลพี่น้อง ส่วนมากสิเน้นอาหารทะเลกุ้ง ปลาหมึก เป็นจั่งใดสุกแล้วบ่
สุกแล้วจ้าสิได้ซีมผักบัด
เอาเลยนะ เอาซีมกันนะบ่
โอ้ แนวฮ้อนเด้นี่วุ้นเส้น
ถ้าเป็นตาใส่หน่อยก็คือบ่จุ่มลงไปเลย
มันฮ้อนไหมจ้า
บ่ใส่น้ำจิ้มหลายๆน้ำจิ้มเพิ่น
วุ้นเส้นวุ้นเส้นสิลวกลิ้น
น้ำจิ้มเพิ่นนัวดี จั่งใด
สุดยอดค่ะ
สุดยอด
จ้า อร่อยค่ะ
กำลังเดือดกำลังได้ที่
กำลังแล้วอันนั้นปลาหมึกกระสุกแล้วเด้อนี่
ปลาหมึก ปลาหมึกสุกแล้วบ่
จ้าสุกแล้วเอาแม่ยาย
ปลาหมึกเอาไหมเพื่อนมันสุกไปละตุนเจ้าสิตัว
จังวันบ่ตัวดอกสิตัวอิหยังเนี่ยนี่น่ะ
เอาทางนี้กันเด้อ
เอาเลยค่ะ
จ้า เอากันจ้ะ
มันเสียใจถึงอยู่
บ่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังจ้ะซีมผักก่อน
อืมกะหล่ำมันหวานอย่างนี้
บ่
เอากะหล่ำค่ะ
จ้า
มันไก่
ซีมผักก่อนพี่น้อง เพราะว่าอ่าหมูกับปลาบ่ทันได้สุกก็เลยสิซีมผักซะก่อน เห็นหมู่กินก็หิวนำซะแล้ว
จ้า
อ่ะ
หิวเด้อค่ะมันเที่ยงแล้ว
เอาจักหน่อย
ปลาหมึกหนูว่าสุกก็ได้เหนียว
ปลาหมึกมาทิ่มไกลก็เอาโลด
โอ้ยมันสุกไปละตุน
สุกแล้วจ้า
เจ้าอย่า
ปลาหมึกบ่ได้เอาใส่โดน
เจ้าอย่าต้มเด้อ
ปลาบ่ยปลาหมึกค่ะแล้วมัน
ผู้หนึ่งว่า ผู้หนึ่งว่าถิ่มไกลโลดผู้หนึ่งว่าห่วยมันสุกไปละทุนทิ่มไกลไฟ
ทิ่ม แม่นมันสิจ่อยเด้
ดิบบ่ค่อยกิน
อืม
ก้อย
มันก็นิ่มๆตุน
อืม
ตัวมันเลย
ธรรมดามันโตใหญ่เด้ยายหลีมันมันจ่อยคักแล้วนำยายหลีเอามาใส่ใหม่ก็ได้ซั่น
เอาใส่อีกซะโอ้ยบ่ทันสุกดอก
จ้า
เจ้ากระได
อืม
อืมแซ่บคักพี่น้องมาเด้อกินนำกันเด้อเข้ากับบรรยากาศหนาวๆอากาศหนาวๆกินหมูกระทะ